อ้าวถอดแล้วค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมลูก
ปากเบอร์ตีนเต็มๆวาสนาดีเด้อ
อืม
ถอดรองเท้าเลยค่ะ
ชุดนี้มันก็จะอุ่นหน่อยค่ะแม่
มือนี่เหมือนแม่
ชุดนี้หนาวน้อยหน่อยนะลูกนะ
แกสบายแต่
เก็บอุณหภูมิใช่ไหมคะ เว้อเด้อ ถ้ามันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะ งั้นรอป๊าก่อนนะ รอป๊าป๊าแต่งตัวก่อนนะ
พัทยาเราป๊าป๊าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน
รอป๊าป๊าใส่ชุดก่อนนะคะ
มันยังไงมันยังไง รอป๊าป๊าก่อนค่ะ พัทยาเดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์นะ เอาไปเล่นกับพี่ไป พัทยาเดี๋ยวตีขาลูก อะไรเอาอะไร เดี๋ยวต้องรอป๊าป๊าก่อน